กันอยู่แล้วว่าสายไหนบ้างนะฮะแล้วสายไหนที่ไม่ขึ้น ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันไปเยอะนะฮะโดยเฉพาะตรงสายตรงที่วิ่งเลียบด่วนอะเอกมัยรามอินทราไอ้ตรงนั้นไม่รวบนะท่านผู้ชมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผมเนี่ยเคยหลงไปรอบนึงเหมือนกัน เอ้ยวันนี้วันหยุดเอาแล้วสบายวิ่งจริงๆวิ่งข้างล่างก็โล่งๆแล้วล่ะแต่เฮ้ยวันนี้ขึ้นฟรีวัด
เรียบร้อย
ขับก็ไปอ้าวตรงนี้ไม่ฟรีนะจ๊ะ
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
นะถอยก็แทบไม่ทันเลยไม่ถอยแล้วก็ขับเข้าไปละ
ตรงนั้น50 บาทไหมพี่เป้
แล้ว40 บาทเลยก็เนี่ยประมาณนั้นนะ
เออ
ท่านผู้ชมนะ สามสายนะครับท่านผู้ชมฮะที่ขึ้นฟรีทางพิเศษเฉลิมมหานคร19ด่านนะฮะทางพิเศษศรีรัตน์31ด่านแล้วก็ทางพิเศษอุดรรัตยาอีก10ด่านนะครับท่านผู้ชมฮะเที่ยงคืน1 นาทีถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
นอกจากทางด่วนขึ้นฟรีแล้วท่านผู้ชมฮะกรมอุทยานแห่งชาตินะฮะก็ยกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานด้วยนะครับแล้วก็ครอบคลุมไปถึงวนอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับแล้วก็ยกเว้นค่ายานพาหนะสำหรับประชาชนคนไทยเท่านั้นนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ